สวัสดีครับ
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 ครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับวลชชนะฮะ
เซตเดิม
Yeah
นะฮะ
แต่ขาดไปหนึ่งคน
อย่าพูดว่าวันนี้ฮะ display เดิม
ดิสเพย์เดิม
This is
เรียกว่าห่างกันถ่ายตอนอัดห่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ตอนลงก็คิดว่าเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันแน่นอน
อ่ะ อืม
นะครับ วันนี้เราตอนคลิปนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่โบ๊ทครับ
วันนี้เราจะมา React เอ็ม วี totsuzen Do Love Me
อ่า
โทษทีนะรักกันได้ไหมของ cgm48 ซึ่งเป็นสิ่งที่
แปดหรือเก้าเก้าเก้าโอเค
เก้า เก้า สิ่งที่เก้าของทาง CGM นะครับ
อ่า
ซึ่งก็ First Perf ไปเหมือนกันที่งาน Japan Expo
อ่า
ในวันเสาร์ที่แปดที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ก็เพลงนี้เป็นเอ่อมีน้อง lingling ที่เป็น trainee เข้ามาเป็นแบบ
อืม
first time เซมบัสึด้วยเป็นรุ่นสามคนแรกที่ติดที่ติดซิงหลักนะครับ
อ่า
ประมาณนี้คร่าวๆ
อืม
เดี๋ยวเราไปดู
ได้
เอ็ม วี กันแล้วก็มาพูดคุยความคิดเห็นเกี่ยวกับ
อ่ะ
เอ็ม วี
ได้ฮะ
ได้เลย
ได้ครับ
เพราะว่าไม่มีใครได้อยู่ในงานสักคนเลยไปเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันดีกว่า
<laughs>
ลุงดอกไม้ว่ะ สรุปน้องเขาสมหวังไหมครับพี่นัทครับ
ดูจาก ภาพเมื่อกี้น่าจะไม่สมหวังนะ
ปลายเปิด อ่ะ เป็นปลายเปิดก็เป็นปลายเปิด
อ๋อ
แต่ เขาก็มีพูดไปแล้วนี่ว่า เมื่อวานอะ ใน
อ๋อเหรอ
บนเวทีอะถ้าเราชอบใครเราบอกไปโอกาสมันมีห้าสิบห้าสิบ
ใน อ๋อเหรอ โอ้โห
อ่า
อ่า
อืม
อ่าโอเคครับผมจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างอ่ะพี่โบ๊ทก่อนเลยพี่ลูกเกดเป็น center ซะด้วย
ก็ ลูกเกดน่ารัก <laughs> ไม่แต่ก็มันดูเป็นโทนอ่ะดู
<laughs>
twist ดีเนอะมันเหมือนมีมที่เขาเอามาเล่นกันอะที่แบบว่า
เออ
ของฝั่ง บี เอ็น เค เป็นตึกดำของฝั่ง CGM เป็นแบบว่าตึกสีสันอะ
เออ
เออเพลงมันก็อ่ะโทนมันก็ยิ่งมันก็ twist กันเลยเนอะเพราะว่าเอาจริงๆคือต้องบอกว่าเหมือนเราอะเพิ่ง react กินแฟดกันไปแล้วมาพอมาต่อเนี่ยมันก็เลยแบบเห็นชัดมีความสดใสเห็นต้นมงต้นไม้
เออ อ่า
บรรยากาศใช่ไหมเหมือนมีที่อ่างแก้วด้วยป่ะมันมีแบบน่าจะสวนราชพฤกษ์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่
อืม
อืม
า
เดาเดานะเดาเดาจากแบบฉากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อ่านแล้วก็แบบอ่ะก็ดูมี
อ่า
story แบบว่าอยู่แบบแอบชอบใช่ไหมเราก็แบบอาจจะทำยังไงดีนะแล้วก็จะมีทีมทีมที่อ่ะมาคอยช่วยแต่งหน้าทำผมฝึกวิธีการมีเครื่องมือเครื่องไม้หยุดเวลาใช่ไหมเป็น
อ่า
story ที่แบบเออก็ดูน่ารักน่ารักดูแบบ
อ่า
สดใสอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดูแบบหม่นเหมือนเหมือนเหมือนของทางฝั่งเพลง บี เอ็น เค แล้วก็คิดว่าก็เล่าเรื่องได้ดีนะดูแบบอ่ะโอเคเหมือนเปิดมาเข้าประเด็นได้เร็วใช่ไหมแล้วก็ระหว่างทางก็จะมี
อืม
feeling เหมือนเห็นการเติบโตใช่ไหมแล้วก็ตัดตัดสลับกับฉากฟุตที่เป็นแบบอ่าเต้นในชุดเซม
ใช่ อืมอืม
เนาะ ก็ชุดเซมก็สวยดีนะก็ชอบนะทำไมเหมือนเห็นแบบคนดูแบบไม่ค่อยชอบกันหรือเปล่า
ผมว่ามันมัน
เออ
มันคล้ายๆอีล่าปะไม่รู้อะ
คน
ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบกันแหละเขาอาจจะดูแบบเออเหมือนแบบว่าอ่าเป็นแบบลูกทุ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ อืม ใช่
เก็
อ๋อ
คนที่ไม่ชอบบอก
ตไหมแบบ
feel รถแห่
เก็ต feel หางเครื่องว่าอะไรอย่าง
อ่า
<laughs> เออ
เงี้ยเออ
อาจจะเหมาะกับไอเพลงซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอมากกว่าปะชุดๆประมาณเนี้ย
อ่า
อืม
อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติว่าถ้าจะให้มันเหมือนมันต้องเป็นชุดสีแหละสมมติเพลงเนี้ย
ก็จริงๆก็คงต้องเป็นโทนแดงประมาณนี้แหละ
เป็นแดงแดงแต่ไม่ใช่แดงดำแบบเนี้ย
อืม
อืม
ในความในความรู้สึกผม
แดงขาวนี่เหรอ
มันออกมา
เออ
แดงขาวได้ไหม
เหมือนโบลักสีดำอ่ะ
ไม่
ว่าอืม
ไม่คือใช้ใช้แดงดำได้แต่ว่าการเล่นกับผ้าลูกไม้หรือว่ารูปแบบของการตัดเย็บการวางลายหรือว่าวางองค์ประกอบ
อืม
คง
เครื่องแบบเครื่องประดับหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันปรับไปอีกอันนึงให้มันดูเท่ได้หรือว่ามัน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ดูน่ารักก็ได้เออ
อืม
มัน
อ่า
คงไปเป็นลายอื่นที่ไม่ได้ใช่ลายตารางอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
feel แบบ
อาจจะแบบ
อีวาเกะเมบีป่ะ
ช่วย
อ๋ออันนั้นก็ตารางอีวาเกะใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อันนั้นก็ตารางแต่ว่าในชุดดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อิโบไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ว่าแขนเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
อีวาเกะ อีวาเกะกิโบ
เนาะ
ที่โบใช่
อืม ฟูฟ่อง
แล้วผม แล้วมันอาจจะประกอบกับอ่าสถานที่ที่แบบถ่ายซีนเต้นเนี่ยมันก็แบบเป็นทุ่งดอกไม้อะ
อืม
ทุ่งหญ้าทุ่ง
อ่า
เออ
ดอกไม้
แล้วมันดูแบบว่า
มันก็เลยดูแบบ
คอนทราสต์กันเกินไป
เออ
อ่า
ก็เลยเข้าใจ feel ที่คนบอกเฮ้ยมันดูลูกทุ่งจังวะอ๋ออ๋อโอเคพอมันไปประกอบกับองค์ประกอบหลายๆอย่างมันก็เลยดูอย่างนั้นด้วยมั้งผมคิดว่านะ
อืมก็เป็นไปได้
แต่ชอบแต่ชอบชอบสถานที่ที่มันเป็นเหมือนคาเฟ่ป่ะเหมือนเห็นคนอ่า
อ่า เป็นคาเฟ่เป็นคาเฟ่
เออเหมือนเห็นคนลงไว้อะดูแบบเออก็ดูแบบดูน่าไปตามรอยดีนะแบบดูเพื่อเขาเรียกอะไรนะโซนถ่ายรูปน่าจะเยอะดีอะความสีสันของตึกความตัด
ดู อืม
contrast สี อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่อ่า
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะไป
น่าสน
อืม
คาเฟ่เชียงใหม่นะฮะ
เอาอีกแล้วคุณจะขึ้นเชียงใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ ช่วงนี้ผมห้าว
อืมอืมแล้วก็เหมือน
อืม
อืม
ก็โดยรวมก็โอเคนะเนื้อเพลงก็แบบแบบฟังไม่ได้แบบไม่ได้ดูยากแบบว่าความหมงความหมายสตรงสตอลง story อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนที่เราดู First Perv อะก็เห็นคนแชร์คนทวิตกันเยอะแล้วเรื่องแบบเอวน้องพันธุ์อะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออ แบบดีเออน้องพันธุ์โตแล้ว
อ้าว โตแล้วเนาะ
อ่
ดี
เอ
า
มากแบบแต่น้องพันธุ์เป็นคนเต้นสวยอยู่แล้วนะเหมือนแบบหรือว่าจริงๆคือแบบเหมือนเมม
อ มัมหมี่ทำใจไม่ทันเลย
CGM หลายๆคนเลยนะเหมือนแบบจังหวะการเต้นจังหวะการอะไรอย่างเงี้ยแบบดูชอบแบบหมายถึงว่าส่วนตัวนะ
อืม
แบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบแบบ sita nenie lookked หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออเต้นแบบดูแบบสวยแล้วก็แบบมันเหมือนดูแบบเพลินอะดูแบบ shining ออกมาอะไรเงี้ยก็เออแบบน่ารักดีแต่แบบอ๋อมาเห็นน้องพันธุ์ควงเอวแล้วก็คือแบบสุดยอดครับ
อืม
ยอดเยี่ยมประมาณนี้
แต่
แล้วโตแล้ว
อืม แต่ใน เอ็ม วี อ่ะก็แค่รู้สึกชอบนานานีนี่เออเพราะว่าประกบประกบ
อืม
center แล้วก็เออก็ก็ไม่จมดีนะเป็น front row ที่ถือว่าไม่จมแล้วก็เออก็ดูน้องน่ารักสดใสอือฮึอีกคนนึงแม้จะอยู่ด้านหลังแต่ว่าความนุ่มฟูน่ารักก็แผ่ออกมาด้านหน้า champoo อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
อ่าก็ก็ชอบเป็นส่วนตัวครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ
อ่ะ อ่ะใน
อืม
ใน part เอ็ม วี ที่ชอบชอบชอบการจัดแสงของ เอ็ม วี มาดูแบบมันสดใสไปกับเพลงอ่ะ
เออ
เออ transition มันก็เล่นง่ายๆแต่ว่ามันมันก็ไปกับเพลงของมันอะแบบเออโอ้ยโอเคนะผมรู้สึกว่าชอบ เอ็ม วี อันนี้มันดูแบบสนุกดีอ่ะมันดูสนุกไปกับเพลงดีมันไปทางทิศทางเดียวกันใช้ location ได้คุ้ม
อืม
แล้วก็
อืม
เนื้อหาใน เอ็ม วี มันก็คืออ่ะเพื่อนที่แบบไปแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีคนกลุ่มเพื่อนๆคอยช่วยอยู่เนาะ
ใช่
ลองจินตนาการภาพดูถ้าสมมติว่าเราไปแอบชอบใครแล้วแบบเพื่อนมีนาฬิกาหยุดเวลาแล้วเพื่อนก็คอยคอยแบบอยู่ข้างๆคอยช่วย
อืม
support อยู่มันก็น่าจะ feel feel ประมาณนี้แบบเฮ้ยช่วยจนแบบเสียงานเสียการอ่ะอ่ะดูจากไอตอนอยู่ในคาเฟ่อ่ะสุดท้ายในไอฉากสุดท้ายของ
<chuckles>
เอ็ม วี มันคือการที่แบบอ่ะเหมือนกำลังจะซ้อมแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าอ่ะจริงๆทำนาฬิไอรีโมทอยู่เวลาตกมาเลยกลายแบบ
อืม
ช็อตจริงเลยชอบเธอนะ
อืม
อ่ะสุดแล้วก็เปิดเป็นปลายเปิดให้ให้ไปลุ้นว่าสรุปแล้วเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
หรืออาจจะแบบว่า เออ แบบ อืม เราขอดูกันไปก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อืม นะฮะ ในส่วนของเพลง
ก็เป็นไป
ใช่ในส่วนของเพลงผมรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับไอ้ซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอ feel ของเพลงนะ มันมีจังหวะความแบบสนุกสนานมีความแบบได้ขยับได้ขยับร่างกายอ่ะเพลงเนื้อเนื้อของเนื้อหาฟังง่าย
อืม
คิดว่าเพลงนี้ฟังง่ายกว่า Green Flag มากๆเมโลดี้อะไรมันไม่ได้ฟังยากฟังติดหูเนื้อเพลงไม่ได้ไม่ได้ยากอ่ะเนื้อเพลงมีความแบบฟังง่ายกว่า
อืม
Green Flag เยอะเลยเออ
อืม
เออไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือเออฟังง่าย
เออ
ไม่ได้บอกให้เปรียบเทียบเนาะแต่
โทน อืม
อืม
แบบว่าก็ลองฟังดูครับ
อันนี้ก็จะอยู่
แต่โทนเอ็ม วี จะย้อมสีแบบ overtone ไปหน่อยปะ
อืมผมว่า
ไม่มันแจ๊มันจะแจ๊ส contrast จัด
ผม
อืมผม
ผมรู้สึกว่าภาพอะมันไม่ได้โอเวอร์ไปหรอก ด้วย ด้วยชุดด้วย ด้วยลักษณะ เอ็ม วี ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ผมว่าอันเนี้ยสีมันกำลังดีเว้ย แล้วก็ไอเป็นฉากจบตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยที่มันย้อนแสงกันแบบ
อืมอืม
อืม
เป็นคู่พระนางอะเนาะ
อืม
ยืนอยู่บนอ่าบนอะไรนะเขาเรียกกันเนิน
เนินเนิน
เนินตรงนั้นน่ะเออ
อืม
มันก็ดูเป็นภาพ feel good ดีอะแต่ก็ปลายเปิดในความหมายของนักคนดู เอ็ม วี เนาะ
เออ
อืม
เออว่ามันจะจบยังไงอะไรเงี้ยโดยรวมงานภาพอะของ
อืม
CGM อะมันจะมาโทนนี้อยู่แล้วไง
อืม
ไม่แบบว่าฟุ้งฟุ้งมันแบบฟุ้งแบบคือไม่ได้หมายความว่าแบบฟุ้งแล้วไม่ดีนะคือฟุ้งแล้วมันโอเคไง
อืม อืม
กับอันเนี้ยมันดูแบบสดไปเลยอ่ะก็ก็เหมาะกับแบบว่าคุณไปถ่ายตรงนั้นด้วยเนาะ
ใช่
อืม
ใช่อะไรอย่างเงี้ยกับชุดน้องเองมันก็จะได้แบบมันดึงกันขึ้นไปด้วยอ่ะอืม
อืม อืมแต่เหมือนใครใครไลฟ์อะแล้วบอกว่าอ่าเซตครั้งเนี้ยเปลี่ยนเซตที่มาถ่าย เอ็ม วี ของฝั่ง CGM
เหรอ
อืม
เปลี่ยนหมดเลยไหมผมว่า
แต่ผมว่า
ใช่
คุณภาพมันก็ยังโอเคเหมือนเดิม
ไม่ดีดีดีไม่ไม่ได้ไม่ดีเลยดีอืม
ใช่ คือเหมือนทั้งฝั่งของทาง บี เอ็น เค เองก็เปลี่ยนเนาะไม่ใช่ของคุณ Who is Mo แล้ว
อืม
เป็นอ่าอีกคนนึงเนาะแล้วก็ทาง
อืม
CGM นี่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเขาเปลี่ยนทีมก็คือแบบอ่ายังคงมาตรฐานเดิมเนาะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนทีมอะไรมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับ
ใช่ส่วนตัวผมไม่ไม่มีอะไรเยอะพูดในเรื่อง เอ็ม วี ไปแล้วเนาะแล้วก็เรื่องเนื้อเพลงอะไรเงี้ยก็ผมก็เห็นด้วยกับทุกคนว่ามันเป็นในทางสดใสเนาะ
อืม
เพราะไอ้เพลงนี้มันแบบว่าอะไรนะก็ก็คือเพลงรักอะ
อืม อืม
เพลงแอบชอบอะไรเงี้ยอยากแบบบอกชอบคนอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะอ่าเป็นแนวสดใสไปเรื่องนี้ก็โอเคเรื่องฟังศัพท์ไหมหรือฟังง่ายกว่าไหมก็ถือว่าในระดับหนึ่ง
ใช่ อืม
ใช้ทีม
ฟังง่ายในระดับหนึ่งอืม
ใช้ทีมเดียวกับ บี เอ็น เค
อืม
อ๋อโอเค
ใช่
ก็ทำออกมาได้แบบโทนมันดูแบบไปสุดทุกทางดีอ่ะ
อืมอืม
อืม
เออคือแบบฝั่ง CGM คือแบบว่าโอ้โหสดใส happy ending เนี่ยส่วนฝั่ง บี เอ็น เค ก็แบบโอ้โหหม่นจัดเลยอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ดีไงมันไปสุดมันไปสุดเลยอ่ะเนาะ
อืมแต่มันอาจจะเป็นความตั้งใจของทั้งทั้ง CGM หรือ บี เอ็น เค อะที่จะให้ contrast กันไปสุดทางขนาดเนี้ย
อืม
อืมก็เป็นไปได้เพราะว่าช่วงนี้มันไอ้นี่ไงเนาะ
อืม
เขาก็ต้องบิวแข่ง
อืมใช่
มันก็มีการแข่งขันอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยเออมันก็อาจจะเป็นไป
เลือกตั้งไง อ่า
อืม
ได้
อืม
คือที่ไม่ค่อยพูดเนี่ยเพราะว่าเสียงมันติดจมูกเนาะมันพูดลำบากเออ
ได้ได้อืม
เออก็เลยแบบไม่ค่อยได้พูดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ไอ้ตัวพูดมันไม่อยู่แล้วก็เลยต้องไปพูดนิดนึงเนาะก็ขออภัยในเสียงติดจมูกด้วยไม่สบายอยู่นะฮะ
อ่าเป็น nasal voice นะฮะ
<laughs>
ก็ประมาณนั้นครับก็ก็ก็ดีทั้งคู่เออทีทีนี้ต่อไปก็รอก็คือ
อืม
first performance น่ะก็เห็นไปแล้วล่ะก็ก็ดีนะครับอือฮึ
อืม
ก็ที่เหลือก็รอดูว่าเวลาอ่าออกตามโรดโชว์หรือนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยเออเพลงเนี้ยจะถูกอ่า present ออกมาเป็น unit ย่อยๆนะฮะอะไรยังไงแต่ก็เพราะว่าน้องอ่ะอย่างน้องสาวเนี่ยก็มาบอกบอกว่าเออเฮ้ยวันเนี้ยฟัง Green Flash อ่ะเหมาะกับการทำงานมากมากเลยผมก็ฮะไม่ง่วงเหรอ <laughs> ฟังกินแฟดทำงาน <laughs> เอออะไรเงี้ยมันบอกว่าเออมันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าพอพอเห็น performance first performance ของกินแฟดแล้วอ่ะ
อืม
เออมันมันดูเรียบง่ายเหมือนสามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะเดินสับฉากไปสับ blocking ไปสับ blocking มาท่าไม่เยอะไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งพอเวลามันไปออกโรดโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามัน
อืม
<laughs> มันมีเพลงเร็วๆหรืออะไร แบบดูเด่นๆนะเพลงนี้ก็อาจจะจมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็พอจะจินตนาการออกเหมือนกันว่าเออเวลาไปออกโรดโชว์คนส่วนใหญ่ก็อาจจะชอบเพลงที่แบบเออจังหวะเร็วๆหน่อยให้มันคึกครื้นอยู่ในอยู่ในสถานที่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ต้องลองดูครับว่าเวลาเอาไปเล่นนอกสถานที่แล้วอ่ะเออการ present ออกเพลงออกมามันจะเป็นยังไงอืมนั่นแหละครับ
โอเค
เสียงทุกคนเหมือนเป็นหวัดตลอดเวลาเลย
ประมาณนี้ โอ้ เป็นอยู่แล้ว ไม่ได้จะเป็น เป็นอยู่แล้ว
อ๋อ
<chuckles> ยังไม่หาย
มันอากาศไม่ค่อยดีอ่ะ
เนาะ
อืม
ฝุ่นน่ะ มันแพ้ฝุ่นด้วยอะ โอเค
ครับ
น่าจะประมาณ
คลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
น่าจะประมาณ
ใคร พูดอะไรไหม
ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละของ เพลง totsuzen no do love me
อืม
น่าจะประมาณนี้
อืมโอเค
ใช่แต่ถ้าใครใครมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่น่าสนใจก็มาคอมเมนต์บอกเราไว้ได้นะฮะเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัว
ครับ
เอ็ม วี หรือว่าเกี่ยวกับสถานที่ที่ไปถ่ายหรือว่าอะไรที่มันซ่อนอยู่ใน เอ็ม วี เนาะ คือแบบบางอันบางสังเกตเห็นเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันก็ใครรู้ก็มาบอกกันได้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยใน
จริง อืม
เอ็ม วี เนาะ
ครับ
อ่า Easter egg นู่นนี่นั่น
นี่นี่เป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ทำข้อมูลหรืออะไรเลยงานยุ่งมากขนาดวัน first performance ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
อืม
เออเพิ่งมาเพิ่งมาดูเพิ่งมาดูย้อนก่อนก่อนที่จะมาเทปนี้เอง
อืม
<laughs> เออก็เลยยังอาจจะยังไม่ได้หาหาอะไรมากนักแต่ว่าก็ดีมาแบบหัวโล่งๆเลยนะครับอืม
อืมแล้วก็เป็น reaction แท้
เท่
เออ โล่งไป
อืม
บางทีก็โล่งไป
<laughs>
อันเนี้ยหมายถึงตัวเองนะ หมายถึงตัวเองนะ
อ๋อ เออเออ
บางทีก็โล่งไป โล่งเกินอันเนี้ย ทั้ง ๆ ที่ก็ดูนู่นดูนี่มาแล้วนะ
<laughs>
แต่โล่งไปวันเนี้ย <chuckles>
อืมอืมแต่ก็ไม่เป็นไรก็มันดีแล้วเปิดโอกาสให้ผู้ชมทางบ้านได้มีส่วนช่วยคอมเมนต์นะครับหรือว่าได้แสดงความคิดเห็นอืมเนาะก็
ใช่ครับ
แชร์มุมมองกันจะได้สนุกสนุกของ community เราครับ
ๆใช่ครับ
อือฮึ
ได้ครับ งั้นก็ คลิปนี้นะครับ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง วอลอชอชอ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อให้ไม่พลาดไลฟ์ของเราที่อาจจะมีในทุกๆเดือนเนาะ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่เราจะพยายามทำลงกันมาให้ทุกคนได้รับชมกัน ตลอดนะครับ นั้นก็ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับครับ